แซ่บสนั่นจอแซ่บสนั่นจอ
เย้ ช่วงนี้สนับสนุนโดย D-Cattalog โทร ศูนย์ สอง สามศูนย์ เก้าพัน สำหรับใครที่อยากจะได้แคตตาล็อกดีๆนะครับผมโทรเข้ามาเลยนะครับกับ D-Cattalog นั่นเองครับ
ดีมาก ๆ จริง ๆ นะคะ D-Cattalog ค่ะ แหล่งรวมสินค้าดี ราคาดีช็อปง่ายดี มีสินค้าราคาสุดว้าวมานำเสนอนะคะ ซื้อใช้เองก็ดีค่ะ ซื้อไว้ขายต่อก็ได้กำไรดีๆ คุณผู้ชมค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะ ไม่ต้องเปลืองเงินไปเสียค่าน้ำมันขับรถไปซื้อของด้วย และช่วงนี้แดดแรงมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงอย่างเราๆ
ครับ
ก็กลัวที่จะมีความหมองคล้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ กลัวเอามากๆเลย วันนี้ขอแนะนำเลยจ้า เป็นแป้งทาหน้าผสมรองพื้นนะคะ แล้วก็มีสารปกป้องแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวก เนื้อเนียนละเอียดมากพี่ฮิม
เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะฮะช่วยให้ใบหน้าเนี่ยแลดูกระจ่างใสนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ
ว้า
ปกป้องความมันและความดำคล้ำเผยผิวหน้าผ่องใสได้อย่างมั่นใจ
ว ค่ะ
มีให้เลือกสองเฉดสีนะครับเบอร์หนึ่งสำหรับผิวขาว
ค่ะ
และเบอร์สองนะครับผมสำหรับผิวสองสีจากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโทรเลยตอนนี้สั่งเพียงหนึ่งได้สองตลับพิเศษเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทที่เบอร์ ศูนย์ สอง สามศูนย์ เก้าพัน ครับ
ต้องรีบนะคะ เพราะว่าเฉพาะ ยี่สิบ สายแรกเท่านั้นค่ะ ที่จะได้รับส่วนลดมากกว่าเดิม รีบโทรเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้สายแน่นมากๆ โทรออกแล้วคุณผู้ชมค่ะ จะได้ส่วนลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกเข้าไปอีก รีบโทรกันเข้ามาค่ะ คุณจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ สินค้าแลกแจกแถมอีกเพียบ เพียงแค่โทรมาเลย ขอเข้ามาแคตตาล็อกเรามีให้
ใช่แล้วรับสิทธิเป็นสมาชิกฟรีที่เบอร์ ศูนย์ สอง สามศูนย์ เก้าพัน ช็อปสนุกกับสินค้ามากกว่า สี่ร้อย รายการครับ น้องเผาครับ ไปหยิบ
สุดยอด
D-Cattalog มาเลย
นี่โอ
สินค้าแฟชั่น
้
beauty เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์แต่งรถ
โอ้อยากได้อ่ะ
และอื่นๆอีกเพียบนะครับ ที่ D-Cattalog ที่เดียวเท่านั้น รีบโทรเข้ามาขอ D-Cattalog ครับ
โอ้
ต้องขอขอบคุณ D-Cattalog โทร ศูนย์ สอง สามศูนย์ เก้าพัน ครับ
เนี่ยกำลังอยากได้พอดีไม่ต้องออกไปซื้อเลยดีๆสั่งเอา
ดีเนาะ
โอ้ถูก
ใช่แล้วเวลาพี่จะจีบสาวๆพี่ก็จะเลือกจากในนี้แหละแล้วก็โทรไปจีบสาวๆได้เลย
โอ้ย นี่ ถูกกว่าที่เราไปซื้อข้างนอกด้วย
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้ไปชมเพลงนี้กันดีกว่าครับเพลงจีบลูกน้ำอาสยามครับ
อืมอืม หุย โหย
ตกลงจะจีบมะ
อยากได้หม้ออ่ะ
อายะ
แซ่บสนั่นจอแซ่บสนั่นจอ